ฟอร์มสุดเร่าร้อน เปิดสถิติหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเฉือนเอาชนะลูตันทาวน์สองต่อหนึ่งเก็บสามแต้มสำคัญจี้ที่สี่ห้าแต้มเท่านั้น ฟอร์มสุดเร่าร้อนเลยทีเดียวเปิดสถิติหลังเกมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์บุกไปเฉือนเอาชนะช่างทำหมวกลูตันทาวน์ที่มีร็อบเอ็ดเวิร์ดกุมบังเหียนสองต่อหนึ่งเก็บสามแต้มสำคัญจี้ที่สี่ห้าแต้มเท่านั้น ย้อนกลับไปเกมดังกล่าวทีมเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สองประตู จากนาทีที่หนึ่งและนาทีที่เจ็ดของเกมการแข่งขันขณะที่เจ้าบ้านอย่างช่างทำหมวกลูตันทาวมาไล่คืนได้ลูกเดียวจากชาตันมอริสในนาทีที่สิบสี่ทำให้ทีมเยือนเก็บสามคะแนนกลับออกไปเปิดสถิติหลังเกมคู่นี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยิงได้หกนัดติดต่อกัน ด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สิบสี่ วันทุบสถิติเดิมของโจวิลล็อกที่วัย ยี่สิบเอ็ด ปี สองร้อยเจ็ดสิบสอง วัน นอกจากนี้ยังกลายเป็นนักเตะคนที่สี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยิงได้หกนัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต่อจากเอริกคันโตนา รุดฟานนิสเตนรอย และคริสเตียโนโรนัลโด มีเพียงแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลเท่านั้นที่เอาชนะเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทีมของเอริกเทนฮากทำได้เจ็ดนัดส่วนสองทีมแรกทำได้แปดนัด